ต่างชาติสบประมาทค่ะว่าคนไทยเนี่ยแกล้งใจดีเพราะว่าหวังเงิน ฝรั่งก็เลยแห่กันมาเล่าประสบการณ์นะคะ บอกว่าดีกว่าที่อเมริกาถึง ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะค่ะ เรื่องราววันนี้นะคะมาจากชายหนุ่มต่างชาติค่ะ เจ้าของช่อง จอร์จ ออนเดอะมูฟ นะคะ เขาได้เดินทางท่องเที่ยวไปในประเทศต่างๆค่ะ ทั่วโลกแล้วนะคะ แล้วก็ได้ทำคลิปรีวิวเกี่ยวกับประสบการณ์การเดินทางค่ะ ซึ่งก็แน่นอนค่ะว่าเขาประทับใจเมืองไทยเรามากๆค่ะเห็นได้ชัดนะคะจากหลายๆคลิปเนี่ยที่เขาก็พูดเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศไทยนะคะ จนกระทั่งในโลกโซเชียลนะคะเขาไม่เชื่อเขาคาใจคุณผู้ชม พอเวลาได้เห็นคลิปเกี่ยวกับประเทศไทยนะแหมชมอะไรชมจังชมอยู่นั่นแหละเขาก็เลยมาคอมเมนต์เอาไว้นะ โดยทิ้งข้อสังเกตเอาไว้ค่ะ บอกว่าคนไทยเนี่ยแกล้งทำดีกับนักท่องเที่ยวเพราะว่าหวังเงินนั่นแหละ เรื่องนี้ค่ะทำให้คุณจอร์จเนี่ยต้องออกมาทำคลิปเพื่อพูดเรื่องนี้นะแล้วก็ร้อนไปถึงฝรั่งหัวใจไทยอีกหลายคนค่ะ ที่ก็ออกมาโต้แทนคนไทยด้วย ข้อความในโซเชียลนะคุณผู้ชมมีคนที่เขาคอมเมนต์ทำนองว่าเดี๋ยวพอคุณจอร์จเนี่ยมาอยู่เมืองไทยนานๆเข้า คุณก็จะเอียนกับรอยยิ้มที่เสแสร้งของคนไทย แล้วก็ผู้คนท้องถิ่นเนี่ยเขาก็ซ่อนความเครียดแค้นชิงชังเอาไว้แหมไปเอามาจากไหน พอผ่านไปอีกไม่กี่ปี คุณก็จะเบื่อกับความสัมพันธ์ผิวเผิน โดยเฉพาะผู้หญิงแท้ที่จริงแล้วอ่ะจุดประสงค์ของผู้หญิงพวกนั้นนะก็หวังเงินทั้งนั้นแหละ แล้วคุณจอร์จค่ะ เขาก็เลยบอกว่าผมขอพูดอย่างตรงไปตรงมานะ คนที่พูดจาอะไรแบบนี้ มาเที่ยวก็เพื่อต้องการความสัมพันธ์ที่ผิวเผินฉาบฉวยกับผู้หญิงพวกนั้น ซึ่งจริงๆแล้วการท่องเที่ยวแบบนั้นน่ะมันก็มีกันอยู่ในทุกประเทศไม่ใช่หรอ แต่ที่ประเทศไทยเนี่ยสิ่งที่ผมสัมผัสได้นะกับผู้คนที่เป็นคนไทยก็คือ เก้า ใน สิบ คน คนไทยเป็นคนที่ใจดีมากๆ โดยเฉพาะกับนักท่องเที่ยว จริงอยู่ว่าผมมีประสบการณ์ที่เคยถูกโกงค่าโดยสารนะ แต่ว่ามันก็มีอยู่ทุกประเทศไม่ใช่หรอ แถมทั่วยุโรปแล้วก็ทั่วทั้งสหราชอาณาจักรเอง มันก็มีเยอะกว่าที่ประเทศไทยซะอีก และจากการที่ผมเดินทางท่องเที่ยวมาหลายประเทศแล้ว ผมคิดว่าคนไทยเนี่ยเป็นคนน่ารัก แล้วก็ใจดีที่สุดในโลกแล้วแล้วไม่ใช่ผมคนเดียว เพื่อนเพื่อนของผมและคนรอบตัวของผม พวกเขาพูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่าคนไทยเป็นคนใจดีอย่างแท้จริง พวกเขาทุกคนเห็นเหมือนกันกับผมหมดเลย เอาละค่ะคุณผู้ชมงานนี้นะ ชาวต่างชาติหัวใจไทยค่ะ เขาก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นจากประสบการณ์ส่วนตัวกันมากมายทีเดียวค่ะ มาดูความคิดเห็นนี้นะ คอมเมนต์ที่หนึ่งนะคะ เขาบอกว่าฉันซึ่งเป็นฝรั่งเพียงคนเดียวอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้มาเป็นเวลา สิบห้า ปีแล้ว เป็นหมู่บ้านที่ต่างจังหวัดนะคะ เขาบอกว่าฉันบอกคุณได้เลยว่าคนไทยเป็นคนดี ฉันเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวที่ต้องดิ้นรน หาทางทุกทางทุกสิ่งทุกอย่างในฐานะที่ไม่รู้หนังสือที่นี่เลย คือไม่รู้ภาษาไทยนั่นเอง เขามีลูกสามคน อยู่ในวัยกำลังเรียน และคนไทยทุกคนก็ช่วยเหลือฉันมาเสมอ ฉันไม่เคยมีบ้านมาก่อนเลย ก่อนที่จะมาที่นี่ และชาวบ้านทุกคนก็ช่วยฉัน ช่วยลูกๆของฉัน หาบ้านให้ ซึ่งมันจะไม่เกิดขึ้นเลยกับชายแก่ๆที่มีรอยสักแล้วก็เจาะตามร่างกาย แล้วก็มีลูกหลายคนด้วย มันจะไม่เกิดขึ้นกับฉันในที่อื่นๆ คนไทยใจดีกับฉันมาก ตั้งแต่ฉันอายุ ยี่สิบ ต้นๆ จนตอนเนี้ยฉันอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีแล้ว คอมเมนต์ต่อมาค่ะบอกว่า ฉันเป็นชาวอเมริกันเชื้อสายเอเชียที่อาศัยอยู่ในภูเก็ต ฉันได้รับการปฏิบัติที่นี่ดีกว่าที่สหรัฐอเมริกาถึง ห้าร้อย เท่า คอมเมนต์ที่สามค่ะบอกว่า ฉันเห็นด้วยกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ฉันเป็นมิตรแล้วก็เคารพทุกคน จนกว่าพวกเขาจะทำให้ฉันรู้สึกแบบนั้น ฉันรักคนไทยนะ แล้วก็เห็นได้ชัดว่าพวกเขาเป็นมิตรขนาดไหน ครั้งแรกที่ฉันไปเมืองไทยอ่ะ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ฉันข้อเท้าแพลง แล้วก็ต้องใช้ไม้ค้ำยัน ฉันก็พกไม้เท้าเนี่ยค้ำยันติดตัวไปเสมอ ไปกับรถสกูตเตอร์ของฉัน แล้วมีครั้งหนึ่งที่ฉันคิดไม่ออกว่าฉันจะหยุดรถ จอดรถแล้วลงไปได้ยังไง คนไทยในท้องถิ่นคนหนึ่ง เขาก็เสนอตัวมาช่วยฉันเพื่อที่จะลงจากสกูตเตอร์ได้ และนั่นคือสิ่งที่ฉันกลับมาประเทศไทยที่นี่อีกครั้ง ฉันใช้เวลาฤดูหนาวที่ผ่านมาในภูเก็ต และฉันก็กลับไปอเมริกา พอวันรุ่งขึ้นที่กลับไปอเมริกาเท่านั้นแหละ แค่เข้าไปร้านดันกินโดนัทด้วยรอยยิ้มกว้างของฉัน อ่า ฉันก็จำมาจากคนไทย ฉันก็ทักทายหญิงสาวหลังเคาน์เตอร์ คำตอบเดียวเลยที่ฉันได้ก็คือ เธอทำหน้าบึ้ง ราวกับว่าฉันกำลังจีบเธออยู่อย่างนั้นแหละ ฉันเพิ่งจะใช้เวลาหลายเดือนในประเทศไทย ท่ามกลางผู้คนที่เป็นมิตรแล้วก็รอยยิ้ม และฉันก็ตระหนักได้อย่างรวดเร็วเลยว่า ผู้คนในอเมริกาเนี่ยมันช่างน่าสงสารเพียงใด ฉันก็ส่ายหัวแล้วก็หัวเราะออกมากับสิ่งที่เธอทำกับฉัน ฉันเพิ่งจองตั๋วสำหรับฤดูหนาวนี้ หนึ่งเดือนในหัวหิน แล้วก็อีกสองเดือนในภูเก็ต